ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าจะขึ้นศาลอะไรตอน
จะไปเจอกัน
อ๋อครั้งก่อนที่เคยพูดไปเนาะที่งานก็ตอนนี้ยังอยู่ขั้นตอนของการรอคิวขึ้นอยู่ครับก็คือศาลนัดแล้วแต่ว่ารอวันน่าจะเป็นเดือนเดือนกรกฎาคมเดือนหน้าครับ
ค่ะ อ่ะเรามี
ก่อนหน้านี้เขามีการมาโทรมาไกล่เกลี่ยหรือว่าขอพูดคุยเจรจากับเราไหมคะหลังจากที่เรายื่นโนติส
อ่า เหมือนเหมือนโทรมาแค่แจ้งว่าได้รับได้รับหมายได้รับหมายหมายกับหมายศาลแล้วเนาะ
อ่าฮะ
แต่ก็ไม่ได้เคลียร์อะไรเขาก็ประมาณว่าให้ไปเคลียร์กันที่ศาลที่ศาลเลยอะไรแบบเนี้ยครับ
คือเขาโทรมาเพื่อที่จะบอกว่ารับทราบแล้วอย่างนี้แค่นี้เลย
ใช่โทรมาอยู่ว่าโอเคได้รับกระดาษแล้วนะที่ที่ทนายยื่นมาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ผมก็ไก่เขาต้องถามว่าเออเขาถามว่าต้องการอะไรหรอ
อืม
เราก็เลยก็ต้องการตามที่เรา list รายการไปเลยในในหัวข้อเลย
อ่าฮะ
เขาบอกว่างั้นก็เอาตามนั้นเลยไปคุยกันในศาล
คือเขาก็ไม่ได้มีแบบท่าทีว่าจะทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะยอมกันได้ไหมจะไม่ต้องไปถึงขึ้นลงขึ้นศาลอะไรกันแบบนี้
อืม
มีมีมีลักษณะแบบนั้นไหมคะ
ไม่เหมือนไม่มีอะไรที่เราได้ฟังเลยคือมีแต่ยะคือเขาปัดเข้าศาลหมดเลยครับ ปัดเข้าคุยในศาลหมดเลย
อย่างทุกวันนี้เรายังได้เจอลูกปกติ
คือ
ไปล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ก็ อ่าไปถึงแล้วลูกก็ไม่อยู่บ้านครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือ เหมือนเรารู้ว่าลูกจะกลับวันนี้ใช่ไหมเราก็เลยวางแผนจะไปหาลูกมันเป็นวันที่หนึ่งหรือวันที่สองนี่แหละทีเนี้ยเราเรารู้ว่าลูกจะกลับวันนี้เราก็เลยตั้งใจจะไปหาพอไปถึงเขาก็บอกว่าไม่ได้กลับแล้วนะ
อืม
วันถัดไปเขาเดินกลับเราก็เลยไม่ได้เจอลูกครับ
อืม
แต่ก่อนไปเราได้มีการโทรนัดหรือว่าโทรถามก่อนไหมหรือว่าเรา
ทุกคน
แจ้งครับแจ้งอยู่ว่าก็คือผมมีคิวงานแสดงอยู่ที่ยโสธรอยู่แล้ววันนั้นแล้วก็ผมก็แจ้งว่าจะไปหาลูกนะจะกลับมาถึงกี่โมงเขาบอกว่ามาถึงตอนเย็นคืออันนี้คุยกันก่อนเดินทางหนึ่งวันนะฮะแล้วก็พอไปถึงปุ๊บตอนเช้าตื่นขึ้นมา
ไปเลย
เขาก็เปลี่ยนข้อความมาว่าไอ้ส่งข้อความมาว่าไม่ได้กลับแล้วเดี๋ยวเป็นกลับพรุ่งนี้แล้วกันอะไรแบบเนี้ยเอาเราก็ตกใจแต่ไม่เป็นไรเราก็โอเคเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ก็ได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ เรามี
แล้ว
พี่ขออนุญาตถามตอนนี้ลูกอยู่กับใครเป็นหลัก
ลูกอยู่กับ ป้าครับป้าซึ่งเป็นพี่สาวของอดีตภรรยา
อ่า
ค่ะ
การที่อยู่ดีเขาเปลี่ยนใจไม่กลับวันนี้แล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมันคือการ
เรารู้สึกก็รู้สึกค่อนข้างทำใจ ทุกเวลาอยู่แล้วว่าบางทีอาจจะเขาอาจจะมีธุระด่วนหรือเปล่าแต่ว่าความตั้งใจของเราคือ เรามีข้อความในการคุยกันว่า ลูกจะกลับเวลานี้นะประมาณถึงประมาณช่วงเย็นๆของวันนี้ของวันพรุ่งนี้ แล้วพอถึงวันมาก็ไม่ก็ไม่ได้เห็นมาอะไรเงี้ยครับ
เรา
แต่มันไม่ได้
ไม่ได้คิด
รู้สึกว่าเรา
ทำให้เรารู้
ว่าเป็นการกีดกันอะไรใช่ไหมคะเราไม่ได้คิดว่าเป็นการกีดกัน
อะไรนะฮะ
เราไม่ได้คิดว่าเป็นการกีดกันอะไรใช่ไหม
เป็นการกีดกัน
อ๋อ ผมไม่รู้ว่าเป็นผมไม่รู้ว่ากีดกันหรือเปล่าแต่ว่า แล้วแต่คนจะพิจารณาเอาเองผมก็ไม่กล้าพูดเต็มปากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะ ผมก็ตกใจอยู่ว่าไม่ได้มาแต่ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะว่า วันเกิดผมสิบเอ็ดไอ้สิบสองมิถุนายนผมจะมารับลูกอยู่แล้วอะฮะ
อื จากปกติแล้วจะได้เจอลูกบ่อยขนาดไหนคะแล้วแล้วตอนนี้เองมันมันมันน้อยไปไปมากขนาดไหน
คือบางคนอาจจะบอกว่าทำไมวันที่ลูกอยู่ถึงไม่มาแล้ววันลูกมาอยู่ทำไมต้องดิ้นรนมาให้เป็นเรื่องเป็นราวก็คือมันไม่ใช่นะก็คือวันที่ลูกอยู่ผมก็ไม่ว่างแต่วันที่ผมจะไปอ่ะก็คือนัดกันแล้ว
อืม อ่าฮะ อืม อืม
อาจจะแบบแจ้งแล้วแล้วเราก็รับทราบว่าลูกเราจะกลับมาถึงอะไรเงี้ยครับ อืม
อืมคือนานๆทีจะได้เจอลูกครั้งหนึ่ง
ใช่ก็แอบก็แอบมีความหวังว่าจะได้เจอลูกอยู่
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เวลาได้เจอกันทีอยู่กับลูกนานไหมคะ
อ่า ก็กลางวันทั้งวันเลยครับถ้าไปครั้งหนึ่งแต่ว่ารอบนี้วันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็แจ้งเขาแล้วว่าจะไปรับลูกอีกครั้งสิบเอ็ดมิถุนายนนี้นะครับผมก็หวังว่าจะได้
หวังว่าจะไม่มีอะไร
ว่าจะ
เผื่อ
เปลี่ยนแปลง
ใช่ไม่มีธุระด่วนอีก
เผื่อใจไว้ไหมคะเผื่อใจไว้ไหมว่าเขาอาจจะแบบไม่ว่างอีกอะไรเลย
คงเผื่อใจอยู่แต่ว่าเราแจ้งออกสื่อขนาดนี้แล้วก็คงต้อง
อือฮะ
คือคืออยากเจอลูกเพราะว่าก่อนถึงวันเกิดเราอยากให้ลูกมันร่วมงานวันเกิดเรา
ใช่ผมจัดวันเกิดวันที่สิบสองในโรงแรมเลยก็คือเชิญแขกเชิญพี่ๆใน เพื่อนๆในวงการไปเยอะอยู่ก็ก็มีการ์ดอะไรแบบชัดเจนออกโซเชียลว่าสิบสองจากวันเกิดนะจะมีลูกไปด้วยจะมีเพื่อนๆไปด้วย
อืม
อะไรแบบนี้ครับแล้วก็จะไปจับจะไปรับลูกก่อนหนึ่งวันอยู่สิบเอ็ด
อืม
แล้วก็แจ้งเขาเขารับทราบเราด้วยนะ
อืม
การการได้เจอลูกน้อยอะค่ะน้อยมากๆเรากลัวเรื่องของความผูกพันความใกล้ชิดไหมที่แบบ
อาจจะหายไปอะไร
มันอาจจะเออมันอาจจะหายไป
ก็ก็กลัวอยู่ครับเรื่องของความใกล้ชิดน้องก็คิดอยู่ว่าลูกจะ จะจะไม่สนิทเราเหมือนเดิมจะแบบ
อืม
ไม่คุ้นเคยลูกชายเขาเล็กก็เพิ่งหนึ่งปีเนาะ
อืม
ผมคิดว่าลูกชายเขาเล็กเนี่ยน่าจะ ต้องใช้เวลาในการเข้าหากับลูกอีกนิดนึงอยู่เพราะว่าเราห่างแต่ลูกเดือนสองเดือนแล้วแล้วมันเป็นช่วงที่เขากำลังจดจำพอดีแต่ความว่าพ่อลูกยังไงมันก็เป็นสายเลือดผมว่ามันยังไงมันก็จูนกันง่ายอยู่ครับ
อืม นอกนอกจากการเจอหน้ากันแล้วโอกาสพูดคุยทางโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอลบ่อยขนาดไหนคะ
ก็ก็ยังโชคดีอยู่ที่อ่า นาริตะเขาอายุสี่ขวบแล้วเขาอายุสี่ขวบแล้วทีนี้คือ
อือฮึ
เขามีการโทรวิดีโอคอลเป็น
อืม
มีการถ่ายรูปเป็น
อืม
บางครั้งเขาก็กดโทรมาหาเราแต่ช่วงหลังมาไม่ค่อยได้ไม่เห็นได้โทรมาแล้วพ่อก็จะลองโทรไปหาอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
แต่ช่วงเดือนก่อนอ่ะโทรตลอดนะ
อ่าฮะ
แล้วครูที่โรงเรียนก็ message มาหาว่านาริตะพูดถึงพ่อตลอดเลยที่โรงเรียนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมตอนที่เขาโทรโทรโทรมาหาเราหรือว่าเราโทรไปหาเขารับทุกครั้งไหมคะ
อ่าหมายถึงว่าเราเหรอฮะ
เราเออเราโทรไปหาเขาเขารับทุกครั้งไหมอะ
บางทีก็ไม่รับ บางทีเขาอาจจะไม่ว่างหรือยังไงแต่ไม่รับก็มีเยอะอยู่แล้วก็รับก็มี
อ่าฮะ อ่าฮะ คิดว่าการที่เขาไม่รับในในช่วงเวลานั้นมันมันเกิดจากการที่เขายุ่งเรียนหรืออะไรอยู่หรือว่าเป็นเพราะว่าโทรศัพท์มือถืออาจอยู่กับแม่หรือว่ายังไงอะ
ก็อาจจะอาจจะยุ่งอยู่หรืออาจจะไม่สะดวกหรืออาจจะมีเหตุจำเป็น
อ่า อืม คิดในแง่บวกเข้าไว้
ใช่ครับผมคิดว่าน่าจะมีเหตุจำเป็น
อ่า
ขอถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อ่าเวลาเวลาน้องมาโทรมาน้องเขาจะ
พูดอะไรกับเราบ้างเขากล่าวอะไรกับเรา
อ๋อพ่อมารับหนูหน่อยอะไรเงี้ยพ่อเมื่อไหร่จะมารับหนูมารับหนูตอนนี้เลยนะอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวพ่อไปนะพ่อพ่ออยู่ต่างจังหวัดอยู่ พ่อทำงานอยู่นะเพื่อนหนูทุกวันนี้ลูกอะไรก็อธิบายบอกเขาแต่
แล้วแล้วแล้ว แล้วเวลาที่เราไปหาลูกอะฮะตามที่เรานัดกับลูกไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ไม่ได้เจอหน้าลูกเราแล้วเราบอกกับลูกเหตุผลอะไรอะฮะ
เขาก็อาจจะเข้าใจผิดก็ได้คุณพ่อเทเขาอะ
เอออาจจะแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่เขาก็จะมีอยู่ว่าทำไมพ่อไม่มารับหนูเลย
อ่า
พ่อไม่อันนี้หนูเลยแต่เราก็ คิดว่าเรามีเหตุผลที่จะบอกเขาได้อยู่ก็อาจจะบอกวันที่เราเจอกันอีกทีหนึ่งว่าเออพ่อไม่ได้มาเพราะอะไรนะอะไรเงี้ยเพราะเขาจดจำแล้วนะครับสี่ขวบเขาจดจำแล้ว
อ่ะขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องดราม่าน้องคอปเตอร์ที่เรา
พักงาน
ใคร
น้องคอปเตอร์
เอาน้องคอปเตอร์น้องคอปเตอร์เป็นไงบ้างฮะ
ที่แฟนๆดราม่าเรื่องพักงานน้อง
อ๋อน้องคอปเตอร์ก็เป็นศิลปินเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิก ศิลปินหนึ่งคนที่อายุสิบกว่าปีซึ่งที่เราพักงานเขาน่ะคือเนื่องด้วยความไม่พร้อมเรื่องน้องน้องก็ไม่สบายด้วยเพราะน้องก็มีอาการสมาธิสั้น
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครดูแลน้องได้ในการเดินทาง พอมันล้นจนเกินล้นบริษัทเราก็ให้ประชุมกันว่าโอเคน้องควรที่จะพักไปโรงเรียนนะอะไรเงี้ยเราควรจะหาทางออกให้น้องดีกว่าไม่งั้นน้องจะโดนดราม่าตลอด เพราะว่ามีคนถ่ายคลิปตลอดเนาะเวลาเวลาน้องแบบแสดงกิริยามันเรียกไม่โอเคมันก็ออกภาพมันออกไปอ่ะเราเป็นห่วงน้องเราให้น้องพักก่อน ครับ
ตอนนี้น้องอยู่ค่ายหรือว่าอยู่บ้านตัวเอง
ตอนนี้น้องอยู่กับ คุณพ่อของน้องแล้วครับแต่ว่าค่ายก็มีห้องน้องเหมือนเดิมนะไม่ได้ไม่ได้ให้น้องออกจากค่ายเพราะว่าบางทีน้องมาทำงานที่ค่ายทำเพลงออกอัดเพลงอัด เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็ได้มานอนอยู่
อืม
ก็คือยังไปมาอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้เป็นคนอื่นยังเป็นศิลปินของเราอยู่เพียงแค่แบ่งเวลาการทำงานมากขึ้น ครับ
อย่างนี้น้องต้องต้องพักงานไปนานขนาดไหนคะ
พักไปเรื่อยๆจนกว่าจะพร้อม ในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเพราะว่า คำว่าเด็กเนาะเด็กไม่ได้มันไม่ได้รักมันไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนน่ะคือบางคนเขาไม่ได้ชอบเด็ก
ค่ะ
เอ่อเพื่อนร่วมงานบางทีเขามาทำงานเขาไม่ได้มาดูแลเด็กเราก็ต้องเข้าใจคนอื่นอยู่ว่า บางทีไปซุกซนใส่แผนกอื่นเรากลัวเขารำคาญเราก็เลยเอ๊ะเราต้องแยกแบ่งแยกให้มันชัดเจนเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าก็ไม่ถึงกับ แบนยาวเลยใช่ไหมคะ
ก็น้องจะมาเฉพาะคอนเสิร์ตออนไลน์ที่อยู่ในสตูดิโอเท่านั้นถ้าเดินสายออกต่างจังหวัดเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ให้น้องไปเพราะว่าไม่มีใครดูแลน้องครับ
อย่างอย่างอย่างก่อนหน้านี้เห็นเราตอบคำถามแฟนข่าวแล้วมีดราม่าอยู่ประโยคนึงที่บอกว่าให้ห่วงตัวเองก่อนเธอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็มีหลายคนรู้สึกว่าเอ้ยเราพูดแรงไปหรือเปล่า
พูดจริงฮะบางที ผมพูดจริงเลยว่า ลูกคุณอยู่ที่บ้านกินข้าวกับอะไรใช่ไหมวันนี้คุณเป็นห่วงศิลปินศิลปินอ่ะผมดูแลให้อยู่แล้วเพราะว่าน้องเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดผมดูแลแล้วกินข้าวหรือยังอาบน้ำผมดูแลแต่บางที เอฟ ซี ก็มาก้าวก่ายจนเกิน limit ของการคำว่าเป็น เอฟ ซี ก็เลยก็เลยตอบไปว่า ถามตัวเองก่อนว่ากินข้าวกับอะไรลูกกินข้าวหรือยังอย่าอย่า เกินขอบเขตจนให้ศิลปินเรามันเสียคนนะครับก็เลยตอบไปอ่ะผมว่าไม่แรงนะเป็นความจริงจริงๆ
แสดงว่าถ้าอะไรที่มันเกินขอบเขตเราก็สู้กลับเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าถ้าเราอวยจนเกินไปอ่ะศิลปินจะเสียคน เอฟ ซี ก็เอาแต่ใจ อยากให้คนนี้เป็นอย่างนี้อยากให้คนนั้นเป็นอย่างนั้นผมว่ามันก็เกินไป
ย้อนไปนิดนิดนึงอะค่ะ
ครับ
มันจะมีอีกโพสต์หนึ่งที่ว่าล่าสุดที่พี่บิ๊กโพสต์ลงใน Facebook
อะไรฮะ
มันจะมีคำว่าช่างอะไรประมาณ
อ๋อช
เออเออ
ชอช้าง
ชอช้าง
ถ้าใครดู TikTok ผมอ่ะผมเคยไปผมไปไออัดรายการเนาะไปเจอพี่เป๊กกี้ก็เลยถามว่าพี่เป๊กกี้
อืม
แนะแนะนำผมหน่อยในการใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขแกเลยบอกว่าใช้แบบใช้แบบชอช้างอะไรชอช้างช่างแม่ง เออก็เลยใช้ของก็เลยเอาของแกมาใช้ในชีวิตเราบางอย่างเราก็ช่างมันเถอะ อาจจะเจอเรื่องแบบไม่พอใจหรือเรื่องไม่ดีเราก็อาจจะปล่อยผ่านมั่งก็เลยโพสต์ไปอย่างนั้น
เพราะบางคนตีความว่าเราช่างช่างนั้นอะกับใครช่างแม่งกับใคร
กับกับคนที่ทำให้เราปวดหัว
อ่ามันมันมีความหมายใช่ไหมแบบ ตอนนั้นเราแบบมีอารมณ์แบบช่างช่างมันอะไรประมาณ
ใช่มีอยู่มันมันก็มีอยู่อย่างที่คนเห็นนั่นแหละมันมันมีจริงๆอะพี่
มีอารมณ์
ไม่ได้โยงถึงใครใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้โยงถึงใคร
ใครจะรับก็รับ
อ่า
เพราะว่า เราอยากอยากอยากระบายบ้างบางทีเนาะเราเรามีแต่เอาปัญหาเข้ามาหาเราอืม
พี่คะ
ไอ้ไอ้เรื่องเรื่องของไป
ขออนุญาตถามถึงอดีตภรรยาค่ะ ตอนนี้คือเหมือนแบบเขามีกระแสดราม่าเยอะมากเลย ตอนนี้เราได้เสพหรืออ่านข่าวอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างไหมคะ
หมายถึงข่าวเหรอฮะ ส่วนมากไม่ค่อยได้อ่านมีแต่คนมาพูดให้ฟังอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าผมก็กดผมไม่ได้กดติดตามเนาะคือเป็นเพื่อนในเฟซกันอยู่แต่ว่ากด unfollow ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ดูการเคลื่อนไหวก็คือ แต่รับฟังอยู่ว่าเขาเจอปัญหาอะไรต่างๆเราก็เพียงแค่ส่งกำลังใจให้เขาสู้ๆนะครับ
ส่งยังไง
อันนี้ส่งยังไง
ส่งแบบไหน
ส่งผ่านจิตกระแส
เชื่อ
จะให้เราส่งข้อความไปก็คงไม่ใช่
แสดง
ส่งกระแสจิต
แบบเชื่อมเชื่อมจิตประมาณนั้นไหมคะอ๋อ
เชื่อมจิต
ขอขออีกเรื่องหนึ่งที่ที่
ตัวเรารู้ ส่วนตัวเรา
เอามาเอามา
อ่ะ ส่วนตัวเรารู้สึกถึงกระแสที่เขาโดนโจมตีอะไรต่างๆยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เรารู้สึกกับกระแสที่เขาโดนโจมตียังไงบ้าง
เรารู้สึกไงที่เขาโดน กระแสโจมตีทุกทางเลย
อ๋อ ก็ จะให้ว่าอะไรไงอ่ะมันทุกสิ่ง
เราเป็นห่วงไหมเป็นห่วงไหมหรือว่า
ทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรก็ช่างมันเกิดตัวเรา
อ่า
หมายถึงว่าถ้าถ้าเราจะแสดงออกไปให้มันดีมันก็ดีถ้าแสดงออกไปให้มันเป็นไงคือมันสะท้อนกับตัวเราเองหมดเลยนะ พูดถึงว่าวันนี้ที่ผมสัมภาษณ์ถ้าสัมภาษณ์ดีมันก็ออกไปดีมันก็กลับมาหาเราดีถ้าเราทำออกไปไม่ดีมันก็กลับมาหาเราไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วผมก็มองว่ามันเป็นเรื่อง
ใครทำอะไรได้อย่างนั้นอย่างเงี้ย
ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแต่ก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนมันมีสิทธิ์พลาดพลั้งกันได้แต่ก็อย่าพลาดบ่อย ให้รู้ตัวได้ว่าให้รู้ตัวว่าตัวเองกำลังผิดพลาดอยู่อะไรแบบนี้เพราะว่า สังคมไทยเขาเป็นคนที่ใจดีอยู่แล้วแหละแต่แต่สังคมไทยให้อภัยกับคนที่สำนึกผิด
อ่า
อะไรแบบนี้ครับ
ไอ้เรื่องที่ที่ว่า
พี่หนูทำอะไร
อ๋อคลิปไลฟ์สดเขาตัดลง
อ่าฮะ
วันนั้นน่ะ ผมไลฟ์สดอยู่แล้วผมพูดว่าเนี่ยกำลังเช่าบ้านออฟฟิศอยู่นะกำลังหาบ้านอยู่ไม่มีบ้านอยู่เลยแล้วลูกก็นั่งอยู่ข้างๆเราก็ลืมคิดไปลูกเลยบอกว่าเอ้า จะไปหาบ้านทำไมในเมื่อ พ่อก็มีบ้านบ้านเราอยู่นี่แม่ก็มีบ้านอยู่เนี่ยกลับไปนอนที่บ้านเราสิ
อ่าฮ
นั่นแหละลูกเลยถามแบบนั้นเพราะเขาได้ยิน
เราแล้วเราเป็นยังไงบ้าง
ร้องไห้เลย
เออ
ร้องไห้เลยว่าทำไมลูกถามอย่างนั้นเรา เราก็ลืมตัวว่าเราพูดให้ลูกได้ยินว่า ลูกก็คิดว่าเอาบ้านเราก็มีนี่ทำไมทำไมต้องไปหาเช่าบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะในฐานะพ่อเองเราเราเราต้อง
เราเองมีคำอธิบายสำหรับลูกๆไว้ยังไงบ้างเผื่อว่าวันหนึ่งเขาจะต้องถามว่าทำไมคุณพ่อกับคุณแม่ถึงจะต้องแบบแยกทางกัน
อ๋อณวันนี้ก็อาจจะบอกว่าพ่อทำงานอยู่แต่เราไม่ได้บอกอย่างอื่นเพราะน้องเขายังเด็กมาก แต่เขาจะค่อยๆซึมซับเรื่อยๆเพราะเด็กทุกคนมันต้องรู้แหละเพราะว่าคนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคนทุกคนน่าจะมีรู้จักคำว่าพ่อแม่แยกทางกันแต่เราจะให้เด็กเขารับรู้ยังไงให้ดีที่สุด พ่อก็พ่อก็สื่อสารให้มันดีที่สุดแม่ก็สื่อสารให้เข้าใจว่าเรามีพ่อแม่นะแต่ต่างคนต่างหน้าที่ อะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่ามัน
ขอขอย้อนนิดนึงเมื่อกี้ที่เหตุผลที่ร้องไห้เพราะอะไรอะคะมันเป็นความรู้สึกของ
มัน
รู้สึกว่า
มันสะเทือนใจหรือมันยังไง
จุกสิว่าลูกบอกว่า อ่าบ้านที่เรามีอยู่อะไรเงี้ยคือทำไมต้องไปอยู่ที่อื่น เราก็รู้สึกอุ้ยลูกเราถามแบบนี้เราเราสะเทือนใจ เพราะว่าบ้านมันเพิ่งสร้างเสร็จตอนเดือนกรกฎาคม ปีเมื่อกี้นี้ซึ่งบ้านหลังเนี้ยเราสร้างยังไม่ถึงปีเลย เป็นบ้านที่เราตั้งใจสร้างให้ครอบครัวมีทั้งสระว่ายน้ำมีสวนมีอะไรคือเป็นบ้านแบบบ้านแห่งครอบครัวจริงๆครับบ้านหลังเนี้ย
พี่ขอขออนุญาตนิดนึงตอนที่บอกจะขึ้นศาลที่รอรอวัน อันนี้คือเป็นการเจอกันหลังจากที่ แยกกันใช่ไหมคะ
ใช่
เราเตรียมคำพูดคำจาอะไรยังไงกัน
มาในในศาล
ไหม ทั้งในศาลแล้วก็ส่วนตัวข้างนอก
ผมไม่ได้เตรียมอะไรมากมายผมพูดเป็นธรรมชาติหมดเลย ไม่ไม่มีสคริปต์เวลาจะเจอเขาก็คือ พูดความจริงหมด แต่ไม่ไม่เคยได้พูดกันนะเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีโอกาสได้เคลียร์ต่อรองกันแล้วอาจจะไม่ลงตัวเพราะเราก็ต้องไปคุยกันข้างในในเรื่องของกฎหมาย
แต่ที่จริงในวันเกิดได้ชวนเขามาร่วม Happy Birthday
อ่าไม่ชวนครับ
หมดเวลาแล้ว
แหมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ